กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ คลิปนี้พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะครับ ช่วงวันที่เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม ของสี่ลัคนาราศีครับ ราศีเมษพฤษภเมถุน และก็กรกฎครับ ราศีแรกมาดูตีราศีเมษกันก่อนนะครับ เจ้าลัคนาราศีเมษครับมีดาวพระอังคารครับดาววาสนา ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ มาอยู่ที่เรือนปุตตะปกติดีนะครับ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดขึ้นในคนในครอบครัวหรือว่าคนอายุน้อยกว่าและอ่อนกว่าครับเพียงแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ดาวพระอังคารไปอยู่กับดาวพระพุธนะครับ เป็นเรื่องของการพยายามจะชนะกันนะครับ เรื่องของกำบูกำจา โดยเฉพาะกับคนอายุน้อยกว่านะครับ ก็ต้องอู้คุยกันให้ดีใจให้ใจผลนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารเป็นดาวจุลมรณะด้วยนะครับ เช่นเดียวกันถ้าเป็นการใช้ชีวิตในครอบครัวในบ้านก็ต้องดูแลเอาใจใส่ลูกหรือว่าหลานหรือว่าคนอายุน้อยกว่าดีนะครับ เขาอาจจะสร้างปัญหาให้ได้หรือว่าอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบาดสบายได้นะครับ แต่ถ้ามองเรื่องของการเดินทางก็ดีก็ขอให้เจ้าลัคนาราศีเมษนะครับ ต้องพยายามจะไปประมาทนะครับ พยายามถ้าเป็นการเดินทางไกลตรวจตารถลาให้ดีนะครับ จะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ ท่านนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ มีดาว พฤหัสบดีนะครับ ยังกุมลัคนาอยู่นะครับ เป็นดาว เทดาวเทพเนาะเพราะว่าดาวบุญใหญ่นะยังกุมอยู่เนี่ยเรื่องไล่ๆก็จะมีโอกาสกลายเป็นดีได้นะครับ โดยในช่วงวันที่เจ็ดถึงแปด สิงหาคมครับ ช่วงนี้เป็นพระจันทร์กับดาว พฤหัสบดีอยู่ด้วยกันครับเพราะว่าคู่มิตรนะเข้ากับผู้รักผู้ใหญ่ได้นะครับ ช่วงแรกอาจจะมาเข้าใจกัน แต่มีโอกาสความสัมพันธ์ดีก็ได้นะครับ คนในบ้านก็อู้คุยกันให้ดี มีโอกาส ที่จะเคลียร์ใจกันได้นะครับกับผู้รักผู้ใหญ่นะแล้วก็ถ้าเป็นโปรจายก็มักจะได้รับความช่วยเหลือจากเพจแม่ยิงเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดนะครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์ไปอยู่กับดาว มฤตยูนะครับ เป็นอยู่ที่เรื่องการเงินนะก็คือช่วงนี้การเงินก็ถือว่า มันมักจะมีสตังค์เข้ามาเร็วแล้วก็ออกไปเร็วนะครับ ก็ต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปพยากรณ์ต่อตีการเงินนำกำนะครับ ต่อมาวันที่สิบสองถึงสิบสามนะครับ ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เจริญสัจชะนะครับ อยู่ที่เรือนสัจชะช่วงนี้ก็คือ มักจะมีเป็นหอปฐมเกณฑ์นะครับก็คือมีกำบุกำจ่ายที่ดีนะครับช่วงนี้ก็ ถ้าเป็นการใช้ชีวิตในครอบครัวก็ถือว่าความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีครับ ถ้าเป็นการทำงานก็ถือว่าเจรจาค่าของอุ้มห่อนนะครับ เจ้าลัคนาราศีเมษครับเจ้าเรือนการงานนะครับ ดาวพระเสาร์ช่วงนี้ก็ยังถอยหลังอยู่นะครับ แต่ดาวเข้มแข็งตำแหน่งดีแต่ถอยหลังอ่อนแอหน่อยหนึ่งนะครับ ในการในการในงานอาจจะรู้สึกว่าตึงเครียดหรือว่า งานมันหนักนะครับเพราะดาวพระเสาร์มันงานมันจะจ้ามันหนักมันขึ้นหนักหน่อย แต่ผลตอบแทนดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าดาวครองตำแหน่งเกษตรที่นี่คือ เรื่องของการตอบแทนรายได้เนี่ยจะได้จ้าน้อยนะครับ แต่ได้ไม่แล้วได้เป็นกลุ่มก้อนนะครับ ลาภผลก็มีอยู่แล้วนะครับดาวพระราหูยังกุมลักอยู่ช่วงนี้ก็คือยังเป็นดาวให้คุณนะครับดังนั้นโชคลาภหรือว่าลาภผลสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ช่วงวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ยดาว พระพุธนะจะเดินถอยหลังนะครับเรื่องของการสื่อสารการอู้การจาการสังคมสำหรับชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้ก็ต้อง ถือว่าดาวอ่อนกำลังแล้วเราต้องหูดวงก่อนนะครับถ้าเป็นการติดต่อประสานงานการสื่อสารอะไรอย่างก็ต้องพยายามอย่างอย่างมันชัดเจนอย่างให้มันเคลียร์นะครับมีโอกาสที่สื่อสารอาจจะผิดพลาดนะถ้าเป็น เอกสารต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการค้ำประกันการติดต่ออย่างที่สำคัญสำคัญต้องอย่างให้รัดกุมนะครับต้องรอบคอบก่อนจะเซ็นก่อนจะตกลงอะไรอย่างอู้จ๋าต้องต้องรอบคอบหรือว่าดูคนให้ดีนะครับอันจะมีปัญหาได้นะครับ แล้วก็ดาว พระพุธไปอยู่กับสุขของกรรมเป็นเรื่องของการเงินตัวเป็นไปได้ว่าถ้าเป็นเรื่องสตังค์แล้วจะไปให้ใครยิบยืมจะมีปัญหานะครับหรือว่าถ้าเป็นการทำงานเกี่ยวกับตัวเลขการเงินดูให้ดีนะครับถ้าประมาทจะผิดพลาดได้นะครับ แล้วก็เรื่องของงานใหม่ก็เริ่มเริ่มได้เลยนะครับใครที่ต้องการเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ช่วงนี้ดาว ดาวพระอาทิตย์นะครับเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ยังเข้มแข็งนะครับเป็นดวงมหาจักรนะจะจับอย่างก็มีโอกาสสำเร็จสูงครับ ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีเมษครับมีดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับการเงินได้แล้วก็ทรัพย์สิน ซึ่งตลอดติดหนี้นะครับก็คือดาวพระศุกร์ตำแหน่งดีนะครับพอเดินถอยหลังมาเนี่ยเพียงแต่ จะเริ่มถอยหลังละเพียงแต่ตำแหน่งดาวมันก็จะถือว่าเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่านะถ้าเป็นการทำมาค้าขายกับพยายามอย่างถูกกับดวงครับเสนอขายสินค้าบริการนะครับลูกค้ารายใหม่นะครับหรือว่าจัดโปรโมชั่นนะครับจะซื้อของคุณมากขึ้นหรือว่าถ้าเป็นการเสนอขายนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าเสนอกับลูกค้านะครับใครเป็นเซลล์เนี่ยเสนอกับ ลูกค้าตีต่างเพศกับคุณหรือว่าอายุน้อยกว่าและอ่อนกว่าจะให้ความช่วยเหลือคุณเป็นพิเศษนะครับซื้อของคุณมากขึ้นครับ การเงินโดยรวมก็ถือว่า มีโอกาสได้เสริมช่องทางงานใหม่อยู่นะครับเพียงแต่เรื่องของรายจ่ายก็ต้องระวังนิดนึงนะครับพอดาวพระศุกร์เริ่มจะถอยหลังแล้วนะครับอยู่ที่เรือนพุทธะใครที่มีลูกหลานนะบางครั้งนอกจากสร้างปัญหาให้แล้วนะครับอาจจะ มีเกณฑ์ตีเขาต้องไปช่วยกันแก้ปัญหากับลูกหลานนะคนอายุน้อยกว่าหรือลูกน้องนะมันได้ง่ายเขามีรายจ่ายที่หนักขึ้นนะครับการวางแผนให้ดีนะครับเพราะว่าการเงินโดยรวมก็ถือว่าปกติดีนะครับวางแผนของรายจ่ายแค่นั้นนะครับ ดวงความฮักครับ ชาวลัคนาราศีเมษครับมีดาวพระพระศุกร์นะครับเจริญปัตตนิกุครองคนฮักนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเรือนพุทธะเนี่ยถือว่าดีนะครับใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วเป็นความฮักตีเอาใจใส่กันนักขึ้นนะมันเหมือนรู้สึกว่าย้อนวัยหรือว่ารู้สึกเป็นหนุ่มบ่าวสาวจีเจอกันใหม่ๆนะเอาใจใส่กันนักแล้วก็ช่วยเหลือส่งเสริมกันนะครับหรือว่าเป็นความฮักดีนะครับส่วน ผู้ที่ยังโสดเนี่ยก็ต้องดูตีดาวแห่งฮักใหม่เหมือนกันนะครับช่วงนี้ดาวฮักใหม่ถือว่าเข้มแข็งนะเป็นมหาจักรดาวพระอาทิตย์ก็มีโอกาสนะพบเจอกับคนฮักตีดีหรือว่าถูกใจกันด้วยนะครับมีเกณฑ์ที่จะอายุน้อยกว่าด้วยก็เข้ามาแล้วก็ส่งเสริมกันได้นะครับเรื่องของการประกอบอาชีพครับก็ถือว่ากู้ให้กันดูใจกันยาวๆกำครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีเมษนะครับต้องบอกว่าการงานดีนะครับมีเรื่องของโชคลาภลาภผล รายได้โดยรวมถือว่าดีนะครับเพียงแต่ต้องระมัดระวังวางแผนรายจ่ายนะในช่วงปลายเดือนด้วยนะครับ แล้วก็ความฮักนะครับ โดยรวมถือว่า ควรเอาใจใส่กันให้หนักขึ้นนะเพราะว่า สำหรับโดยทั่วไปแล้วความฮักดีอยู่แล้วนะครับเอาใจใส่กันหนักขึ้น ส่วนคนโสดก็ดูใจกันยาวๆกันครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีเมษพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่าเมษการงานดีมีโชคลาภ และขอให้คุณรับความเป็นสิริมงคลนะครับมีการงานที่ดีมีความก้าวหน้า มีโชคลาภเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีที่สองครับราศีพฤษภครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่เจ็ดถึงสิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกของเจ้าลัคนาราศีพฤษภ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีพฤษภครับพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่าพฤษภการเงินดีมีทรัพย์สิน และขอให้คุณรับความเป็นสิริมงคลนั่นตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ พยากรณ์วาสนาการงานการเงินและก็ดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีพฤษภมีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนานะครับซึ่งในที่นี้นะครับก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพันธุนะครับถือว่า ตำแหน่งดีนะครับอยู่ที่เรือนพันธุเจ้านี่ก็หมายถึงมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับหรือว่าได้ใกล้ชิดกับญาติพี่น้องเครือข่ายที่เป็น connection ที่ใกล้ชิดสัมพันธ์กันนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพียงแต่การที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริตัวนี้นะครับดาวพระศุกร์มาอยู่ที่เรือนพันธุเจ้านี่ถ้ามองเรื่องของการอยู่กับคนเนี่ยก็ต้องพยายาม ระมัดระวังกำอุกำจากันนะแต่ถ้าเนี่ยถูกกับดวงแล้วเป็นห้องดาววาสนาจะยังมีคุณมีโอกาสได้ไปอู้คุยเรื่องเก่าๆเคลียร์ใจเรื่องเก่าๆแล้วสำเร็จนะครับแต่อย่างที่มันมาเข้าใจกัน อ่ากำกำกึดอาจจะไปตรงกันโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นดาวพระศุกร์หรือว่าการกินการใจมีโอกาสเคลียร์ใจกันได้นะความสัมพันธ์กลับมาดีนะครับ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์นะครับดาวเจ้าเรือนพันธุก็ยังเป็นตำแหน่งมหาจักรอยู่ที่เรือนสัชชะตัวสำหรับเจ้าลัคนาราศีพฤษภก็คือว่าความหมายตั้งที่ดีครับ มีโอกาสได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์ที่ดีครับญาติพี่น้องแล้วส่งเสริมกันดีใครประกอบอาชีพธุรกิจคิดงานกันใดครับครอบครัวหรือญาติพี่น้องแล้วเนี่ยมีโอกาสราบรื่นมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับช่วงนี้ถ้าเป็นการค้าขายก็ถือว่าโดดเด่นนะครับค้าขายดีจิบจับสตังค์ก้อนนะครับหรือว่าท่านใดที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ดีครับ เจรจาค้าคล่องนะเสนอให้กับ ลูกค้าแล้วมีโอกาสปิดการขายได้ง่ายได้เร็วนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวจุลวินาศมาอยู่ที่เรือนพันธุตัวเองนะครับมองเรื่องของการใช้ชีวิตในครอบครัวก็ต้องพยายามใจเหตุใจผลอู้คุยกันนะครับ ถ้ามองเรื่องของการมีลักทรัพย์ก็หมายถึงว่าบ้านหรือว่าที่พักอาศัยเนี่ยของคุณตรวจตาให้ดีอาจจะมีเกณฑ์ได้ซ่อมได้แซมนะครับถ้าจะได้ปรับปรุงให้กระลิบซ่อมแซมนะครับหรือว่าถ้ามีรถล้านะดูให้ดีถึงเวลาเข้าศูนย์เวลาเช็คเปลี่ยนอะไรแล้วก็เนี่ยเลยนะครับให้มันถูกกับดวงแล้วเราจะเดินทางปลอดภัยนะครับ ซึ่งมาต่อที่ดวงการงานครับ เจ้าลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวพระราหูนะเป็นดาวจุลการงานนะครับช่วงนี้ก็ยัง เป็นเทวิโชคนะครับอยู่ที่เรือนวินาศนะครับคืองานมันก็ยังมี อุปสรรคทดสอบนะไปแต่งงานมันผ่านไปได้หมดนะครับเป็นดวงที่มีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือนะครับเป็นเทวีโจกชนิดนะครับทุกอย่างผ่านไปได้นะแต่อย่าลำบากนิดนึงนะแต่ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่ามีตัวช่วยนักนะในการทำงานไม่ได้ดูแก่ตัวเราเองนะครับมีเพื่อนร่วมงานมีสภาพแวดล้อมมีสังคมนะครับ ลาภผลโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับแต่มันต้องเป็นงานที่ช่วยเหลือคนครับหรือว่าแก้ไขปัญหากับคนคุณมักได้รับ รายได้พิเศษหรือว่าสตังค์หรือว่าเรื่องของของกำนันสินน้ำใจนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธนะครับดาวจุลพุทธะนะของ งานใหม่นะครับช่วงนี้ก็ถือว่า เริ่มได้นะครับโดยเฉพาะวันที่เจ็ดถึงสิบเนี่ยถือว่าเริ่มได้แล้วมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ ธุรกิจใหม่งานใหม่หรือว่าท่านใดที่ต้องการเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ก็ยากเลยนะครับแต่หลังจากวันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ยมัน แนะนำว่ามันก็ยากเริ่มได้เหมือนกันแต่ยากน้อยนะครับเพราะว่าดาวมันเริ่มถอยหลังแล้วนะครับหรือว่าการติดต่อสื่อสารการอู้กันจาอะไรอย่างพยายามอยากให้มันชัดเจนเป็นหลักเป็นฐานนะครับมันมันจะขาดเคลื่อนมันจะเข้าใจกันผิดนะครับถ้าเป็นเรื่องของการทำมาค้าขายนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังสนับสนุนคุณดีนะครับดาวพระเสาร์ช่วงนี้ก็ถือว่าสนับสนุนคุณดีครับ แล้วก็เรื่องของการสังคมโดยรวมนะครับดาวพระจันทร์นะวันที่เจ็ดถึงแปดช่วงนี้ก็ถือว่า อยู่ที่เรือนวินาศนะถ้าเป็นการอู้การจาการสื่อสารกันการทำงานเครือข่ายกับ เพื่อนร่วมงานนะถือว่าช่วยกันดีนะเพียงแต่มันต้องอู้คุยกันให้มากขึ้นนะอันมีเกณฑ์ที่จะมาเข้าใจกันได้นะครับเป็นการทำมาค้าขายช่วงนี้ก็เหมาะสำหรับงานธุรกิจที่ช่วยเหลือคนหรือว่าแก้ไขปัญหาซ่อมแซมให้กับคนเนี่ยจะยากได้ดีครับวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์กุมลัคนานะครับเป็นอุดด้วยถือว่าวาสนาเด่นนะครับการเรื่องของการประสานงานการสังคมครับเป็นเวลาที่ดีเลยนะครับวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดเนี่ยใครที่เป็น เป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ค้าในช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีนะในการเปิดธุรกิจหรือว่านัดหมายสำคัญสำคัญนะครับดีลงานเจรจาเสนอขายสินค้าเสนอขายธุรกิจอะไรอย่างนี้ครับลูกค้าเนี่ยมีโอกาสสำเร็จสูงครับปิดการขายได้ง่ายได้เร็วได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับ สิบสองถึงสิบสามครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรื่องการเงินก็ยังคงเข้มแข็งครับ ก็เรียกว่า วาจาเป็นทรัพย์เนาะภาษากลางพระทองฉะนั้นอู้อย่างอู้อย่างมีแต่คนสนับสนุนช่วยเหลือนะครับค้าขายดีมีกำไรแน่นอนนะครับ แล้วก็ดาวพระเกตยังสัมพันธ์ครับ เจ้าเรือนสาชะตัวนะครับช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับการค้าขายออนไลน์หรือว่าค้าขายเกี่ยวกับการต่างประเทศถือว่าเนี่ยได้ดีนะครับการเงินครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวพระพุธครับเจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็โดยรวมช่วงนี้ก็เข้มแข็งนะครับพลหอดวงอุจจวิราชราชาโชคมหาจักรการเงินดีอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะวันตีก่อนวันตีสิบเอ็ดนะครับก็คือวันที่เจ็ดถึงสิบช่วงนี้คือ เปิดกิจการร้านค้าเต็มที่เลยนะครับใครทำมาค้าขายเนี่ยรายได้เข้ามาหนักครับแต่หลังจากสิบเอ็ดเป็นต้นไปนะรู้สึกว่ามันอาจจะได้จ้านะครับบางครั้งถ้าเป็นการค้าขายแนะนำว่าขายเป็นเงินสดหรือว่า ขายส่งไปเลยดีกว่านะถ้าเป็นฮื้อสินเจือนะมักจะได้ทวงสตังค์จ้านะเพราะว่าดาวมันเริ่มถอยหลังแล้วนะครับดาวจุลการเงินของคุณนะครับ แล้วก็กระแสเงินสดสภาพคล่องครับดาวพระศุกร์เช่นเดียวกันช่วงนี้ก็เดินถอยหลังนะครับอยู่ที่เรือนพันธุเรื่องของรายรับรายจ่ายก็ถือว่าวางแผนให้ดีครับอาจจะมีรายจ่ายหนักขึ้นนะครับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในครอบครัวคนในครอบครัวนะครับก็วางแผนให้ดีครับเพราะว่ารายได้เข้ามาดีอยู่แล้ววางแผนรายจ่ายให้ดีครับจะได้มีสตังค์เหลือนะครับเหลือกินเหลือเก็บครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีพฤษภ มีดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนปัตตานีนะครับกูครองคนฮักนะครับช่วงนี้ดาวพระอังคารปกติดีนะครับอยู่ที่เรือนพันธุใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วก็คือว่า ความฮักดีอย่างแน่นอนครับสนับสนุนกันดีนะครับ มีเป็นเรื่องของการช่วยกันนะครับทำมาหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันแล้วก็ยังเข้ากับญาติพี่น้องคนในครอบครัวกันได้ดีครับส่วนคนที่ยังโสดดูตีดาวพระศุกร์นะครับช่วงนี้เริ่มถอยหลังแล้วครับดาวฮักใหม่ก็เริ่มถอยหลังแกแนะนำว่าช่วง ถ้าเข้ามาอู้คุยกันนะครับมีคนมาถูกใจกับคุณนะคนที่โสดเนี่ย ถ้าเข้ามาวันที่เจ็ดถึงสิบก็ยังอู้คุยได้อยู่นะครับเพราะดาวเรื่องของฮักใหม่ยังยังดีแล้วเข้มแข็งครับ มีโอกาสเข้ามาแล้วเป็นคนที่มี ความรู้ความสามารถนะถือว่าดีครับส่งเสริมกันดีนะครับแต่หลังจากสิบเอ็ดเป็นต้นไปก็อู้คุยได้เช่นเดียวกันแต่ดูใจกันยาวๆน้อยนะครับเพราะว่าดาวเริ่มถอยหลังนะครับเรื่องของความฮักและก็ฮักใหม่นะครับปรึกษาญาติผู้ใหญ่เป็นหลักครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีพฤษภนะครับต้องบอกว่าการงานโดยรวมก็ต้องต้องรอบคอบนะครับมีอุปสรรคทดสอบแต่ผ่านไปได้ครับมีตัวช่วยครับการเงินถือว่าดีอยู่แล้วนะครับรายได้หลายตังค์ด้วยนะครับวางแผนรายจ่ายให้ดีครับความฮักโดยรวมถือว่าดีครับช่วยเหลือกันครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีพฤษภพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า พฤษภการเงินดีมีทรัพย์สิน และขอให้คุณมีการเงินที่ดีมีทรัพย์สินเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีเมถุนครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีเมถุนครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนเลยนะครับพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า เมถุนดวงดีทุกเรื่อง ดวงดีกูเรื่องนั่นแหละครับเพื่อทานรับความเป็นสิริมงคลนั่นตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ พยากรณ์วาสนาการงานการเงินและดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีเมถุนครับมีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนานะครับ ช่วงติดหนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเลยตำแหน่งทัวปกติดีนะครับวาสนาอยู่ที่เรือนซาชาครับเป็นตำแหน่งเข้มแข็งที่สุดแล้วนะครับในรอบปีพระนองว่า อุจจวิราชราชาโชคและก็มหาจักรวาสนาของเจ้าลัคนาราศีเมถุนจะดีและโดดเด่นที่สุดในรอบปีแล้วนะครับจะยิบจับอะยังมีโอกาสสำเร็จจะเนี่ยอะยังมีแต่คนช่วยเหลือความสำเร็จรออยู่แล้วอยู่ที่เฮานะจะเริ่มยิบจับเมื่อไรก็แค่นั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ครับวันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ยดาวจะเริ่มอ่อนกำลังคือถอยหลังครับแต่ตำแหน่งดาวเข้มแข็งครับ มองเรื่องของการใช้ชีวิตก็ต้อง พยายาม active ตัวเก่านะครับเพราะว่าดวงเปิดขนาดนี้แล้วมันจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆนะอย่างที่เป็นปัญหาเก่าๆบ่เคลียร์ใจปัญหาในชีวิตปัญหาในการทำงานเนี่ยการงานเนี่ยคุณมายิบจับมาเนี่ยอย่างมันถูกกับโลกถูกกับดวงแล้วคุณมีโอกาสเนี่ยได้ดีนะครับ เรื่องของสุขภาพก็มีเกณฑ์จะดีขึ้นนะครับถ้า เป็นโรคเก่าๆนะไปพบแพทย์พบหมอนะครับหรือว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานกับงานเก่าๆครับหรือว่าอย่างที่มันถูกระงับชะลอไว้มาเคลียร์ใจแล้วก็มาปรับปรุงครับงานมีโอกาสผ่านได้ครับหรือว่าในครอบครัวก็เช่นเดียวกันนะมีโอกาสไปอู้คุยกันนะเรื่องเก่าๆเคลียร์ใจกันมีโอกาสราบรื่นสำเร็จนะครับมีโอกาสที่จะ ความรักมันจะดีขึ้นนะครับหรือว่าคนในครอบครัวความสัมพันธ์ดีขึ้นครับ แล้วก็ดาวพระอังคารนะครับยังอยู่ที่เรือนสัจฉะนะครับช่วงนี้ก็ต้องอู้คุยกันให้ดีครับบางครั้งใจอารมณ์กันไปจะมีปัญหานะครับในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตโดยรวมเนี่ยพยายามอู้คุยกันให้ดีใจข้อมูลใจเหตุใจผลอู้คุยกันนะครับ ผ่านไปได้ครับต่อติดดวงการงานครับจาวลัคนาราศีเมถุนครับ การงานโดยรวมเรายังคงดีภาพรวมเนี่ยงานเดิมงานเก่ายังมีความมั่นคงมีความต่อเนื่องมีความก้าวหน้านะครับดาวพฤหัสบดีเป็นราชโชคครับ ลาภผลโดยรวมก็มักจะมาจากการที่มีสังคมหรือว่าเครือข่าย connection นะครับน้องในการในงานแล้วก็ติดต่อกันมักได้รับ ความช่วยเหลือโอกาสหรือว่าเรื่องของโบนัสคอมมิชชั่นหรือว่า เรื่องของของกำนันสินน้ำใจโดยรวมถือว่าดีนะครับ แต่ทั้งนี้มันบางครั้งนะถ้าเป็นการสื่อสารก็ย้ำเตือนหนังกำครับถ้าพยายามใจข้อมูลนะครับใจหลักฐานเหตุผลคุยกันนะครับในการทำงานนะการ ติดต่อลูกค้าก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การสังคมครับดาวพระอาทิตย์ครับจุลสัชชาช่วงนี้ยังเป็นมหาจักรครับการสังคมโดยรวมถือว่าดีอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นท่านใดทำมาค้าขายช่วงนี้ก็ถือว่าอุ้มม่วนนะครับ จัดโปรโมชั่นเลยก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีลูกค้าเข้ามาสนับสนุนหนักเป็นพิเศษนะครับ งานใหม่ธุรกิจใหม่ช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มได้เช่นเดียวกันนะครับท่านใดที่ต้องการเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่นะครับ แล้วก็เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายนะครับช่วงนี้ยังคง สนับสนุนคุณดีครับเป็นเทวีโจครับท่านใดทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้ก็ พยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้นะครับถ้าเป็นการเป็นงานปรึกษาได้รับความช่วยเหลืออย่างดีครับ ต่อติดดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีเมถุนครับ ดูดีดาวพระจันทร์นะครับจรวนการเงินช่วงนี้ก็ย้ายราศีอยู่สามเตี่ยนะครับในเดือนติดนี้นะครับ ช่วงวันที่เจ็ดถึงแปดช่วงนี้ก็ถือว่ามีสตังค์ดีอย่างแน่นอนครับมีสตังค์เป็นโชคลาภเลยมักมีโชคลาภทางด้านการเงินนะครับใครทำมาค้าขายนี่เปิดร้านค้ารอเลยนะครับสตังค์เข้ามาหนักหนักกว่าปกติครับเรื่องของเขาเรียกว่าโชคลาภหรือว่าจากการทำงานเนี่ยมันหมายถึงว่าสตังค์ที่ได้รับด้วยบ่ได้กึดด้วยฝันครับมองเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ดีหรือว่าการทำมาค้าขายได้ออเดอร์ใหญ่ๆสินได้มีโอกาสขายเป็นกำ เป็นออเดอร์ใหญ่ๆได้นะครับแล้วก็อยู่ที่อยู่กับดาวพฤหัสบดีตัวนะครับช่วงนี้ถ้าเป็นการค้าขายหรือว่าดีลงานพยายามถ้าเลือกได้นะครับเลือกกับ ที่เป็นปัจจัยนะครับใครที่เป็นปัจจัยนะพยายามเสนอให้กับลูกค้าที่เป็นแม่ยิงครับมันมักจะเนี่ย คือมีดวงอุปถัมภ์กันอยู่นะครับถ้าเป็นการค้าขายนะครับ วันที่เก้าถึงสิบเอ็ดครับช่วงนี้ก็ การเงินอยู่ที่เดือนวินานะครับก็อ่อนกำลังมาน้อยนะครับแต่เป็นดวงมหาอุดช่วงนี้ แก่สตังค์เข้ามาดีนักนะครับเพียงแต่มันเก็บเก็บสตังค์บ่ใครอยู่นะครับถ้าเป็นการค้าขายนะครับทำธุรกิจก็พยายามได้ เปิดกิจการร้านค้าได้นะครับมันขายได้สตังค์หนักครับเพียงแต่มันเก็บบ่อยู่ก็แนะนำว่าฮื้อกาแฟนะเก็บไว้นะครับใครที่มีครอบครัวก็ฮื้อคนในครอบครัวเก็บไว้นะเก็บสตังค์ได้อยู่ครับแต่ช่วงนี้ก็ถือว่าค้าขายดีนะครับ วันที่สิบสองถึงสิบสามครับช่วงนี้การเงินก็ยังคงดีครับกลุ่มลัคนาก็ทำมาค้าขายเจรจาค้าคล่องนะครับเปิดกิจการร้านค้าได้เลยนะครับที่นี่ถือว่าการเงิน โดดเด่นนะครับต้องบอกว่าฮือห้าดาวเลยนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีเมถุนนะครับ ส่วนเรื่องของรายรายจ่ายนะครับรายรับดีอยู่แล้วรายจ่ายดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นปฐมเกณฑ์ตัวถือว่าบริหารจัดการได้นะครับ รายจ่ายโดยรวมบ่นักครับบ่มีบ่มีเกินกว่ารายจ่ายทั่วไปนะครับถือว่าบริหารแล้วก็ควบคุมได้สตังค์มีเหลือกินเหลือเก็บนะครับเป็นทรัพย์สินยันได้แน่นอนนะครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีเมถุนครับ มีดาวพระฤหัสบดีครับเจริญกู่ครองคนฮักนะครับโดยรวมใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับสนับสนุนกันดีนะครับแล้วก็ส่งเสริมนะเรื่องของหน้าที่การงานส่งเสริมเรื่องของโชคลาภลาภผลหรือว่าสตังค์ให้กันตัวนะครับ แต่สำหรับวันที่เจ็ดถึงแปดท่านใดที่เป็นผู้ใจแนะนำว่าช่วงนี้จะมีเสน่ห์หนักนะครับมีหอดวงอุปถัมภ์ดวงนารีอุปถัมภ์นะครับถือว่าบริหารให้ดีนะครับใจในการทำมาหาเงินก็ยากได้ดีครับแต่ถ้าใจในทาง จู้สาวเราจะมีปัญหาได้นะครับก็ต้องควบคุมตัวเก่าให้ได้นะครับถือว่าวาสนาดีนะครับเรื่องของความฮักนะครับส่วนท่านที่ยังโสดครับดูที่ดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็เข้มแข็งครับเป็นปฐมเกณฑ์นะครับเกณฑ์เนื้อหอมแล้วก็ ฮักใหม่ครับด้าฮักใหม่ก็ถือว่าดีครับ ช่วงนี้ มีโอกาสเช่นเดียวกันนะพบเจอพบฮักหรือถูกใจจากการทำงานจากการเดินทางหรือว่ามีเปื่อนแนะนำมาให้รู้จักกันนะครับอู้อู้คุยกันได้นะครับเพราะว่าเข้ามาแล้วมีเกณฑ์ที่จะ ความคิดความเห็นไปด้วยกันได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของสตังค์ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีเมถุนครับการงานดีครับเรื่องของการอู้ม่วนเจรจาค้าคล่องครับการเงินก็ถือว่าดีครับมีรายรับที่เข้ามาหนักครับตลอดติดนี้ครับวางแผนให้ดีมีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บเป็นทรัพย์สินได้ครับความฮักโดยรวมถือว่าดีครับส่งเสริมเรื่องของโชคลาภความสุขให้กันตัวครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีเมถุนพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า เมถุนดวงดีทุกเรื่อง ดวงดีกูเรื่องครับฮือทันดวงดีกูเรื่องเลยนะครับการงานการเงินความฮักและก็มีโชคลาภเป็นของคุณครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีกรกฎครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกรกฎพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่ากรกฎดวงดีทุกเรื่อง ดวงดีกูเรื่องนั่นแหละครับเพื่อฐานหับความเป็นสิริมงคลนั่น ตั้งแต่เริ่มต้นในการกันเลยนะครับ พยากรณ์วาสนาการงานการเงินและดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีกรกฎมีดาวพระจันทร์นะครับเป็นดาววาสนานะครับที่นี่ก็แย่ราศีอยู่สามเตี่ยครับวาสนาวันตีเจ็ดถึงแปดก็ถือว่าดีนะครับเข้มแข็งครับอยู่ตีเรือนการงานนะเป็นตำแหน่งเป็นห้องว่ามหาจักรอุชวิราชช่วงนี้ วาสนาโดดเด่นเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยถ้าใครทำมาค้าขายช่วงนี้ก็เปิดร้านค้าเลยนะครับลูกค้าสนับสนุนช่วยเหลือนะครับเปิดกิจการบริษัทมีโอกาสได้ มีโชคลาภเป็นการงานนะครับเข้ามาแล้วมันสร้างรายได้ให้กับคุณนะครับ วันที่เก้าถึงสิบเอ็ดครับช่วงนี้วาสนายังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุขหรือว่าโชคลาภลาภผลที่บ่ได้เกิดไว้นะครับเป็นห้องดวงมหาอุดนะครับ ถือว่าวาสนาเด่นที่สุดแล้วนะครับในรอบเดือนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ในการงานมีโอกาสรับรื่นสำเร็จ งานใครที่ทำงานบริษัทองค์กรเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับวันตีคือตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดเนี่ย จะเสนออะไรอย่างก็มักจะได้รับ การยอมรับนะลูกลูกค้าสนับสนุนหรือว่าผู้บังคับบัญชายังช่วยเหลือนะครับมีโอกาส เรื่องของการประเมินประกวดอะไรอย่างคุณมีโอกาสเป็นผู้ได้รับเลือกนะครับความดีความชอบนะครับ วันที่สิบสองถึงสิบสามครับ ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนวินาศนะครับแต่ถือว่าดาวเข้มแข็งก็จริงแต่ดาวไปอยู่ที่เรือนวินาศวาสนาช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับถ้าของเรื่องของสุขภาพดูแลให้ดีนะครับพระจันทร์เป็นเรื่องธาตุดินคุณธาตุน้ำครับการเดินเท้าระมัดระวังปื้นลื่นปื้นถลายเดินทางไกลก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของน้ำนะหน้าฝนนะครับเนาะแล้วก็ดูยานพาหนะกับตัวตาให้ดีนะครับจะได้ถึงมีเกณฑ์ได้ซ่อมได้แซมก็จะได้รีบซ่อมแซมนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ายังมีดาว พระเกศคุ้มภัยอยู่ดาวบุญใหญ่นะครับยังเรื่องหลายๆมันจะกลายเป็นดีได้นะครับเป็นดวงแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยมีโจทย์ความสำเร็จรออยู่ทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ วันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธนะจะเดินถอยหลังนะเป็นดาวจุลวินาศของคุณ ซึ่งมันกุมลัคนาอยู่แล้วนะครับคือเรื่องที่มันมาเบียดบังเนี่ยเขา สิ้นเปลืองสตังค์หรือว่าเรื่องที่เขาเนี่ยเขาบักใครจะสบายใจนะ ดาวเนี่ยอ่อนกำลังไปแล้วก็ถือว่าเป็นความหมายตั้งที่ดีนะครับเรื่องอย่างที่มันยากๆของคุณก่อนหน้านี้มันจะคลี่คลายลงอย่างที่มัน เนี่ยเขาขึ้นหนักก่อนหน้าเนี่ยมันจะ ค่อนข้างคลี่คลายลงนะเรื่องหลายๆมันจะกลายเป็นดีได้นะครับถือว่าวาสนาจะกลับมาฟื้นดีกว่าเก่าของนักจันนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับมีดาวพระอังคารนะครับเจ้าเรือนการงานครับช่วงนี้ก็ยังถือว่าปกติดีนะครับอยู่ที่เรื่องการเงินนะครับถือว่าก็ยังคงดีนะครับพยายามในการงานก็ เต็มที่เลยนะครับใครทำงานบริษัทองค์กรก็ถือว่ามีเกี่ยวข้องกับสตางค์รายได้อยู่แล้วนะครับส่งเสริมเรื่องของรายได้พิเศษให้กับคุณนะครับใครทำมาค้าขายช่วงนี้สตางค์เข้ามาหนักนะครับเพียงแต่การไปอยู่ที่กับดาวพระพุธเนี่ยเป็นว่ากูดาวทะเลาะวิวาทหรือวิวาทะกันอ่ะถือว่าถ้าเป็นการย่างในการงานบริษัทองค์กรก็พยายามใจเหตุใจผลคุยกันนะครับหายใจอารมณ์อาจจะมีปัญหาแล้วก็ผิดพลาดเรื่องของ ตัดสตังค์ครับเรื่องของตัวเลขนะดูให้ดีครับ แต่บ่ต้องกังวลครับเรื่องของผลตอบแทนจากการทำงานดีอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์ยังอยู่ที่เรือนการเงินนะครับถือว่าลาภผลจากด้านการเงินก็ยังคงมีครับใครทำมาค้าขายช่วงนี้ รายได้เข้ามาหนักเป็นกลุ่มก้อนนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธเช่นเดียวกันครับการสังคมอ่ะเรื่องของการอู้การจา ถือว่าตำแหน่งเข้มแข็งก็จริงแต่ถอยถอยหลังนะครับถ้าเป็นการดีลงานอย่างสำคัญสำคัญพยายามเนี่ยให้มันชัดเจนเนี่ยให้มันกระจ่างและมีหลักเป็นฐานไว้นะคุณจะจะผ่านไปได้นะครับเพราะว่าเรื่องของเครดิตถือว่าดีอยู่แล้วนะครับในการอู้การจาการเรียกลูกค้าทำมาค้าขายดีครับเพียงแต่ต้องเนี่ยอย่างมันชัดเจนแค่นั้นแหละครับ เจ้าเรือนสุภาพครับดาวพฤหัสบดีนะครับผู้รักผู้ใหญ่ยังคงสนับสนุนคุณดีนะครับเนี่ยการย่างงานอันหยังนะไม่ต้องกลัวนะมีคนหนุนหลังมีคนส่งเสริมคุณดีครับโดยเฉพาะผู้รักผู้ใหญ่นะครับทำมาค้าขายก็ยังมีลูกค้านะครับลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำช่วยเหลือซื้อของคุณอย่างต่อเนื่องครับ ต่อที่ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระอาทิตย์นะครับเจ้าเรือนการเงิน ช่วงนี้ถือว่าตำแหน่งดีที่สุดแล้วนะครับในรอบปีนะในการทำมาหารายได้ของเจ้าลัคนาราศีกรกฎการเงินมาอยู่กับตัวคุณเองครับเป็นตำแหน่งมหาจักรพระน้องว่าให้คุณอย่างสูงนะครับการทำมาค้าขายสตังค์ดีอย่างแน่นอนครับดีที่สุดแล้วนะครับในสิบสองราศีเลยนะครับการเงินของคุณ การทำมาค้าขายกับเปิดกิจการร้านค้าได้เต็มที่เลยครับตลอด ติดหนี้ตลอดเดือนนี้เลยนะครับถือว่าวาสนาเปิดนะครับเรื่องของการทำมาหารายได้ครับ รายรับรายจ่ายครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็ถือว่าดีครับบริหารจัดการได้ครับสตังค์กระแสเงินสดสภาพคล่องดีอยู่แล้วนะครับมีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บนะเป็นสตังค์ก้อนด้วยนะครับวันหน้าก็เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่ดีได้นะครับ ต่อติดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับ ดาวพระเสาร์ครับเจริญกูครองคนฮักดีอยู่แล้วนะครับแต่ดนถอยหลังนะช่วงนี้ก็ขอให้ใครที่มีครอบครัวมีแฟน มีคนฮักอยู่แล้วเอาใจใส่กันนั่นนะครับคือความฮักภาพรวมมันดีอยู่แล้วนะครับสนับสนุนกันดีแล้วก็ บางครั้งอาจจะมีเวลาให้กันบ่ใครตรงกันเวลาอาจจะน้อยไปพ่องนะ แต่ควรเอาใจใส่กันนั่นนะครับแล้วมีโอกาสที่จะประคับประคองเป็นความฮักที่เข้าใจกันนะความฮักแบบผู้รักผู้ใหญ่ส่งเสริมเรื่องของการสร้างรากฐานฐานะสร้างครอบครัวด้วยกันนะครับส่วนคนที่ยังโสดช่วงนี้ ดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเข้มแข็งครับดาวฮักใหม่ก็ถือว่าเข้มแข็งก็ถือว่าเข้ามาแล้วมีเสน่ห์นะคุณจะมีเสน่ห์นักครับมีโอกาสคุยกันได้นะครับส่งเสริมกันดีเรื่องของสตังค์ครับแต่ต้องดูใจกันยาวๆทำน้อยนะเพราะว่าดาวแห่งการเป็นกูครองเป็นหัวอยู่ติดมรณะมันจะมีเวลาให้กันน้อยลงลงนะครับวันหน้าอาจจะอู้คุยกันแล้วมันรู้สึกว่า เรื่องของหน้าที่การงานไม่อยากให้ห่างไกลกันนะครับจะได้กับพยายามดูใจกันยาวๆนะครับเพราะว่าถือว่าดวงความฮักฮักใหม่เนี่ยเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ดูตีดาวสัมพันธ์สำคัญนะครับดาว พระจันทร์นะครับในช่วงวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดนะครับช่วงนี้อยู่ที่รวมดาวราศีกับดาวมฤตยูนะครับก็ถือว่าคุณจะรู้สึกว่าลังเลนะเนี่ยอย่างมันบัดได้รู้สึกว่ามันนักแน่นต่อได้นะครับแต่มีเสน่ห์นักในการทำมาหาเงินก็ดี การได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามก็ดีนะครับแต่ระมัดระวังนิดหนึ่งพยายามคุมตัวเก่าไว้นะครับโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเพศชายนะที่ใจวันวันวันไหวไปได้ได้นะครับว่ามีเสน่ห์อยู่แล้วนะก็พยายามบริหารให้ดีใจในการทำมา หาเงินครับมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามครับส่วนท่านเป็นสุภาพสตรีก็เช่นเดียวกันนะครับถือว่ามีเสน่ห์ดีอยู่แล้วครับสามารถทำมาหาเงินได้ดีนะครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับต้องบอกว่าการเงินน่ะดีนะครับมีเรื่องของโชคลาภแล้วครับแล้วก็ การงานก็ดีครับมีลาภลอยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความรักโดยรวมถือว่าเอาใจใส่กันดีครับ แต่นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า กรกฎดวงดีทุกเรื่อง ดวงดีกูเรื่องนั่นแหละครับ และขอให้ท่านดวงดีกูเรื่องนะครับการงานการเงินความรักและก็มีโชคลาภดีๆเป็นของคุณครับขอบคุณและสวัสดีครับ